สวัสดีทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้นะผมก็จะไปตกปลานะ ไปที่บ่อธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันไปครับผมวันนี้ วันหยุดเนาะ หาอะไรทำนะครับว่างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวไปถึงที่ หน้างานนะ ถึงที่ตกปลาเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับว่าเป็นยังไงเนาะไม่ได้มานานแล้วนะครับประมาณ2 อาทิตย์ละ <laughs> ที่ไม่ได้ตกปลานะครับ โอเค ไปเดินทางกันเรื่อยๆก่อนครับ โอเคฮะทุกคนตอนนี้เซตเบ็ดเรียบร้อยนะลงไปแล้วครับ2 คันนะ <sighs> เหนื่อยเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะ ทำที่นั่งกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาโต๊ะมากางแล้วก็นั่งพักผ่อนชิวๆแล้วกันเนาะ วันนี้แบบ แจ่มมากเลยเสียงธรรมชาตินะวันนี้ ได้ยินไหม นกอะไรไม่รู้ โอเคอะ เดี๋ยว เซตแคมป์นะครับทีนี้ <sighs> เบ็ดลงแล้วเรียบร้อยรอปลากินครับ ห่อผัดไทยมาจากบ้านนะครับ กินข้าวกันทุกคนข้าวเช้าข้าวเช้า ยังเงียบอยู่นะครับตอนนี้ วันนี้หาเช้ากินค่ำของเราจะเฟลหรือเปล่านะครับ ผมเอาตัวกล่อง power box นะครับ มาต่อไฟแล้วก็นี่เปิดพัดลมข้างๆนะครับ เสียงอาจจะเข้านิดนึงนะครับ เสียงลมนะ แล้วก็นี่ ข้างหลังนะครับเป็นโซลาร์เซลล์แผงอ่อนนะครับ ต่อเข้ากับ power box นะ จะได้แบบ แบตไม่หมดนะครับ ใช้ได้เรื่อยๆเลยยิ่งแดดแรงยิ่งดีนะครับ ระหว่างนี้ก็ รอกันต่อไปครับผม รอลุ้นนะครับ หาเช้ากินค่ำวันนี้ mission จะ fail หรือเปล่านะ กินข้าวกันก่อนครับ นี่นะครับโซลาร์เซลล์แผ่นอ่อนของเรานะผมต่อสายเข้ามาที่รถตู้แคมปิ้งนะครับ นี่ เข้า charger แล้วก็เข้าแบตเตอรี่ของเรานะครับ เราก็ต่อไปใช้พัดลมชาร์จแบตได้เลยนะ พอได้มีได้ใช้ไฟฟรีครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ เนี่ย เที่ยง 9 นาทีโดยประมาณ ก็ เหยื่อหมดแหละเหยื่อที่หมักไว้ หลายวัน <laughs> เดี๋ยวเราผสมเหยื่อใหม่นะ จะลองนี่แหละ คนชอบเหยื่อ เป็นสูตรแบบว่ามะขวิดนะครับ ลองดูดิ ผมจะใส่แค่แบบอย่างละครึ่งดูนะ ครับ ประมาณนี้ครึ่งเดียวพอ ครับนี่เลย ลำระเบิดนะของฟินฟอกนะครับ ลอง ประมาณนี้ เดี๋ยวลองผสมดูครับสูตรนี้จะ work หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวลอง รอลุยตอนบ่ายอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้กินข้าวเดี๋ยวสั่ง Grab ดีกว่าเนาะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผสมเหยื่อรอครับไป Grab มาส่งแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ นี่เลยครับข้าวมันไก่นะฮะ นี่แหละเดี๋ยวกินข้าวมันไก่ครับมื้อเที่ยงของเราครับก็ นั่งเฝ้าปลาต่อไปครับผม เปลี่ยนเหยื่อไปแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนเหยื่อแล้วครับคันเล็กแต่ว่าคันใหญ่ยังเป็นเหยื่อเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสังเกตรอดูเรื่อยๆครับผม ตอนนี้กินข้าวก่อนครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในรถนะครับ กินข้าวอิ่มๆแล้วนะก็ <laughs> เริ่มจะง่วงนะครับโอ้ย ปลายังไม่กินนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมว่า ตีแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยเหยื่อที่ดีตีแล้วนอนนะครับ <sighs> บรรยากาศชิวๆครับ ข้างนอกก็ร้อนอยู่เอาจริง ก็มาอยู่ข้างในนะครับ เปิดพัดลมนี่หนึ่งตัวตัวใหญ่นะ แล้วก็นี่ตัวที่สองครับระบายอากาศออกไปนะ <sighs> ช่วยได้เยอะนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาแอร์เคลื่อนที่มานะ น่าจะเอาแอร์เคลื่อนที่มาด้วยนะ ตอนนี้แบบ นั่งดูครับนู่น นะ นั่งดูไปครับตอนนี้ เดี๋ยวสักงีบก่อนนะครับนอนสักงีบแล้วก็ ฟังเสียงรอกนะครับ แล้วก็นั่นแหละ ไปดูกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ลุยกันต่อไปครับผม กางออนนิ่งออกไปแล้วนะครับทุกคน พอได้มีร่มนะ ตอนนี้ปลาก็ยังนิ่งอยู่นะครับ เขาโยน โอเค เราก็รอกันต่อไปครับผม นั่งอยู่ในรถตู้แคมปิ้งนี่แหละครับ ยาวๆไปครับผม หนึ่งตัวฮะหนึ่งตัว นี่ ตัวเล็กเกิน เมื่อกี้ฮะ <laughs> ได้ตัวเล็กๆมานะครับ โอ้ย ตัวเล็กๆก็มากินนะ โอเค ก็ยังถือว่าได้ปลาอยู่นะครับ แล้วก็รอกันเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาที่ บ่าย 3:30แล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอกันเรื่อยๆครับ วันนี้เวลาทั้งวันเนาะ อยู่ได้ถึงแบบว่าเย็นๆดึกๆเลยอะ โอเค ชิลกันไปครับ เย้ ได้ไปแล้วทุกคน หลังจากที่เรารอกันทั้งวันครับ นี่เลยได้มาแล้ว ปลานิลครับปลานิลปลานิล ปลานิลปลานิล โอเคครับเยี่ยม ตัวที่สองแล้วนะวันนี้ เอาไปใส่กระชังไว้ครับ เมื่อกี้นะได้ปลานิลหนึ่งตัวนะครับโอ้ โคตรร้อนเลยตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับ บรรยากาศร้อนมากตอนเนี้ย แต่ว่าเราได้ปลาแล้วครับวันนี้ mission ไม่ fail แล้ว mission complete แล้วครับเย้ คืนนี้ก็เดี๋ยวทำเมนูอะไรเนาะเดี๋ยวรอดูกันนะครับผม สบายใจแล้ววันนี้ก็ตกเรื่อยๆครับถึงเย็นนู่นแหละครับถึงจะกลับเนาะ รอดูครับคืนนี้มีเมนูแน่นอนครับผม ลุยๆเย่ มาถึงช่วงยามเย็นนะครับทุกคน ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6:30 นะครับ เดี๋ยวผมจะตกไปเรื่อยๆนะจนประมาณสัก ทุ่มหนึ่งนะทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่งประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็ไปทำเมนูสักเมนูครับวันนี้ ต้องดูนะว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ โอเคระหว่างนี้ก็ชิลกับบรรยากาศแล้วก็รอเวลาเท่านั้นครับผม ลงไปไม้สุดท้ายแล้วตอนนี้ ลุยครับเย่ นี่เลยครับวันนี้ ผลงานของเราครับตัวนี้ เดี๋ยวเรากลับเอาไปทำกินที่บ้านกันครับผม ปลานิลของเราครับแล้วก็เจ้าปลาตัวเล็ก เดี๋ยวเราทอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะราดพริกเข้าไปนะครับ นี่ นี่แหละครับผมชีวิตวันนี้นะครับหาเช้ากินค่ำนะครับก็นี่แหละได้ปลามาตัวหนึ่งนะครับก็เอามาทอดนะครับแล้วก็ทำเป็นปลาราดพริกเนาะวันนี้เมนูยามค่ำของเรานะครับ
Programmer ซิง เดินทางกางเต็นท์ ท่องเที่ยวใช้ชีวิต
ก็ เกือบเฟลนะครับวันนี้โอ้ยอากาศโคตรร้อนเลย
Programmer
แต่ว่าสุดท้ายก็ได้มา1 ตัวนะครับแล้วก็ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเนาะโอเคครับสำหรับ
Life Camping Travel
EP นี้ครับก็มีเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ไหนครับฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีครับ
Programmer ซิง เดินทางกางเต็นท์ท่องเที่ยวใช้ชีวิต Programmer Life Camping Travel.